สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตของดวงของผู้ที่เกิดวันอังคารในครึ่งเดือนหลังเดือนมิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในครึ่งเดือนหลังของเดือนมิถุนาของคนที่เกิดในวันอังคารนะคะ ขอพลังงาน คนที่เกิดวันอังคารไพ่สามใบนะคะ อุ้ยติดมาสองใบเลย The Emperor สามเหรียญ The Magician ผู้ที่เกิดวันอังคารนะคะ ครึ่งเดือนหลัง คุณพลังงานของคุณ คุณเป็นคนที่เก่ง มีความรู้ มีความสามารถ หาเงินได้เก่งด้วย เป็นคนที่แต่งตัวดี เสน่ห์ มีคนชอบ คนรัก เป็น The Emperor เป็นผู้ที่ดูดีมีเสน่ห์ แต่งตัวดีมีเสน่ห์นะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเป็นผู้หญิงที่สวย เป็นผู้ชายก็จะเป็นผู้ชายที่หล่อ มีบุคลิกหน้าตาที่ดี แล้วก็เป็นที่รักที่ชอบของผู้คนนะคะ คุณช่วงนี้คุณจะมีการเงินข่าวคราวในด้านการเงินเข้ามานะคะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ ทั้งข่าวคราวด้านการเงินและความรักนะคะ เข้ามา คนที่เกิดวันอังคารวันนี้น่าจะเป็นคนที่ชอบดูดวงด้วยนะคะ ชอบดูดวง ชอบอาสายมูเตลูค่ะ ความรัก การเงิน การงานเข้ามา หรืออีกในหนึ่งก็ถ้าอ่านได้อีกแบบหนึ่งก็คืออาจจะมีคนที่แบบเป็นผู้ชายที่ดูดี หรือว่าผู้หญิงที่ดูสวยดูดีบุคลิกดีจะติดต่อสื่อสารเข้ามาหาคุณนะคะ เพราะคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ค่ะ คนวันเกิดวันอังคารในช่วงนี้ดูดีมีเสน่ห์เสน่ห์แรงค่ะ